สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า อยู่กับผมภานุพงษ์ชัยนาพันธ์ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานหมายเลข สิบเอ็ด กันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโควิด สิบเก้า หลายๆกิจการกิจกรรมต้องหยุดชะงักไป โรงแรมปิดตัวไปร่วม สาม เดือน ธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่ต้องพับโครงการ แล้วก็หยุดทานทำงานไปร่วมๆ สาม เดือน นั่นก็คือ Wedding Planner หรือว่า Organizer ครับ งานแต่งงานเป็นเรื่องที่เราขาดเสียไม่ได้นะครับในสังคมของเรา แต่ถ้างานแต่งเอาคนออกมาเจอกันไม่ได้ คนต้องเก็บตัวอยู่กับบ้าน ผลกระทบตามมาอย่างแน่นอนครับ วันนี้เรากำลังจะมาคุยเปิดใจกับเจ้าของ Wedding Planner อันดับต้นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เธออยู่กับวงการนี้มานาน และไม่เคยเจอผลกระทบมากเท่าครั้งนี้ครับ วันนี้อยู่กับคุณน้อยนะฮะ สุรีเรือนอินครับ เจ้าของหลายกิจกรรมกิจการเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น Wedding Planner ไม้บัณฑิตนะครับ ต้นตอดอกไม้สด และที่นี่คือข้าวนัวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกพี่น้อยนะฮะ วันนี้ขอบุกมาถึงข้าวนัว
ค่ะ
ก่อนที่เราจะคุยถึงข้าวนัว
ค่ะ
เราถามถึงไม้บัณฑิตก่อน
ค่ะ
ที่ไปที่มาของไม้บัณฑิตเป็นมายังไงครับผม
อ่า ไม้บัณฑิตเริ่มต้นมาจริงๆมาจากร้านดอกไม้ค่ะ
มาจากร้านดอกไม้
ค่ะร้านดอกไม้ที่เป็นที่ใช้คำว่าต้นตอไม้บัณฑิตเพราะว่าเราเริ่มจากร้านดอกไม้แล้วเรา
ครับ อืมเป็นต้นตอ
ใช่
ของไม้บัณฑิต ก็คือเกิดจากร้านดอกไม้
ใช่ค่ะ ร้านดอกไม้ธรรมดาธรรมดา
เล็กๆว่างั้น
ใช่ค่ะแล้วเราก็ก้าวกระโดดต่อมามาเป็นอ่ามามาเป็นจัดงานรับจัดงานรับตกแต่งอ่ารถแห่งานอีเวนต์งานต่างๆมาจน
ครับ อืม ขยาย ขยายรายงานขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่จนก้าวมาสู่ความเป็นไม้บัณฑิต
อืม
Wedding Planner
อืม
อ่าจากนั้นเราก็ต้องวางมือคือต้องปิดร้านดอกไม้เพราะว่าเราทำไม่ไหว
อืม
พอมันก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเราก็เลยต้องต้องปิดตัวพักไปพักหนึ่งของต้นตอ
อืมต้นตอก็เฟดลง
ใช่เฟดลง
แล้วชื่อชั้นของไม้บัณฑิตก็ปรากฏต่อสาธารณชน
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วครับพี่น้อย
อ่าสิบสี่ปี
สิบสี่ ปีที่คนรู้จักไม้บัณฑิต
ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะที่ที่เต็มตัวจริงๆ
ครับผมเรา
Wedding Planner นะคะ
ครับหน้าที่ของ Wedding Planner ที่ไม้บัณฑิตทำงานอยู่ตลอด สิบสี่ ปีคือยังไงบ้างครับ
คำว่า planner ก็ชัดเจนอยู่ละวางแผนทุกอย่างให้คู่บ่าวสาวเขียนแบบออกแบบทุกอย่างจนทุกอย่างจบว่าอ่าพิธีกรรมพิธีการทุกอย่างเป็นยังไงเราเป็นทุกอย่างให้เขาทั้งหมด
อืม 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 เป็นทุกอย่างในวันแห่งความสุขที่มีครั้งเดียวต่อหนึ่งคู่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เราจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา
ครับเสน่ห์ของไม้บัณฑิตที่ลูกค้า
นะ
feedback กลับมาแล้วกลับมาแนะนำคนกลับมาคืออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องความซื่อสัตย์
อืม
ความจริงใจค่ะความซื่อสัตย์ความจริงใจนี่มาอันดับหนึ่งเลย
ครับ
ค่ะคือเราจะเปิดใจคุยกับเจ้าภาพตั้งแต่แรกว่า
อืม
หากเราจะร่วมงานด้วยกันเราจะต้องมีศรัทธาต่อกันเขามีศรัทธาต่อเราเรามีศรัทธาต่อเขาแล้วเราเหมือนญาติอ่ะ
ครับ อืมทำงานเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้อง
เหมือนญาติใช่ค่ะ
ครับ
ทำงานเหมือนญาติดูแลทุกอย่างค่ะคือคือปัญหามีข้างหน้างานมีให้เกิดอยู่แล้วเราต้องตามไปแก้อ่าแก้ปัญหาหน้างานทุกอย่างให้เขา
อืม อืมแค่ศรัทธา
อ่า ใช่ขอแค่ศรัทธา
แล้วให้ใจกันและกัน
ใช่ใช่
ครับผมต้องบอกนะครับว่าขอนแก่นเป็นเมืองแห่ง
นะ
Event City เป็น MICE City
ใช่ค่ะ
มีคู่แข่งไม่ได้น้อยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ยืนระยะอยู่ยังไงครับแม่น้อย
ก็อาศัยศรัทธาลูกค้าก็จะบอกต่อกันมาเอยคือของพวกเนี้ยมันเหมือนอาหารกินแล้วอร่อยกินแล้วกินซ้ำใช่ไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อแม่บ่าวสาวญาติหรือทุกอย่างที่มาอ่าคือสิ่งที่สัมผัสได้คือถ้าเคยแต่งให้คู่ใดคู่หนึ่งก็ต้องแต่งทั้งตระกูล
ครับ อ่า ติดใจติดปาก อืม อืม ทั้งตระกูลทั้งครอบครัว
มาทั้งตระกูลใช่นะ
ทำงาน สิบสี่ ปีมีงานไหนที่เป็น masterpiece ภูมิใจไหมฮะที่อยากจะเล่าให้ฟัง
เอ่อเห็นจะเป็นงานแห่ช้างนะคะที่เป็น
เป็นงานใหญ่เออ
งานแห่ช้างที่เป็นงานของ ซี อี โอ ฮ่องกงงานอ่าคุณวอลลี่
อืม อืม
อ่าแล้วก็คุณจัสมินอ่า
เตรียมการนานไหมฮะ
เตรียมการประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือน
ค่ะ
พอแต่งเสร็จแล้วเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องครับผม
ค่ะ ค่ะกลายเป็นเพื่อนพี่น้องกลายเป็นญาติไปเลย
อืม
กลายเป็นคือเขาพอเราทำดีเขารักเขามากมายทำให้เขารักเราได้มากมายถึงขนาดนี้เราก็รักเขา
ครับ อืม ธุรกิจ Wedding Planner ก็เติบโต
นะ ใช่
จนถึงขนาดว่าก็ทำเป็นล่ำเป็นสันเป็นอาชีพหลักและก็น่าจะเป็นอาชีพเดียวด้วยซ้ำมั้งครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ก็เลยต้องวางมือทุกอย่างเพราะว่า
อืม
ก็อยากทำอันใดอันหนึงให้มันดีก็เลยวางมืออ่าทำวางมือร้านร้านร้านดอกไม้เดิมก็กลายเป็นไม้บัณฑิตอีเวนต์อย่างเดียวทำทำ organizer อย่างเดียว
ครับ อืม ครับ ลุยลายเดียวเลย
ทำอย่างเดียวให้มันดีไปเลยค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าเวลาเราต้องจัดสรรเวลาให้เขาการเตรียมงานการ
ครับ
plan งานทุกอย่าง
อืม
การตกแต่งคืองาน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 อีเวนต์มันเป็นงานเบื้องหลังงานตื่นก่อนนอนหลัง
อืม
งานต้อง set up ก่อน
ความถี่รอบงานหนึ่งปีทำงานทั้งปีไหมครับพี่น้อย
ทั้งปีค่ะ
โอ้โห
วันเข้าพรรษาวันอะไรแต่งหมดแต่งกันแหลกลานไม่เว้น
ไม่เว้น ไม่เว้น
ไม่เว้นแม้แต่วันพระวันเจ้าแต่งหมดค่ะ
เอา คือแบบจัดกันหมด
ใช่
เอากันเต็มที่หมด
ใช่
พอโควิดเดินทางมาถึงแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
มันก็ร่ำๆมาประมาณมีนานะฮะพอกลางมีนาปั๊บทุกอย่างเริ่มเริ่มชะลอสโลและปิดตัวตอนนั้นรู้สึกยังไงที่เราทำงานที่เรารับไม่ได้
ค่ะ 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 รู้สึกตกใจ
ตอนแรกตกใจก่อน
รู้สึกตั้งรับไม่ทันเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นปกติเราจะเป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดีมาก
เออ ครับ
เราก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้ว
อืม
ตอนนี้คือผู้ว่าสั่งให้หยุด
อืม
สั่งให้โรงแรมปิด สั่งให้เราหยุด
ที่ทำกินเราไปทำกินไม่ได้
อ่า
อ่า
กลายเป็นว่าเรามีหม้อข้าวหม้อเดียวแล้วอยู่นี่ก็สั่งให้ปิดฝาหม้อข้าวเลย
ครับ ห้ามกินข้าวในหม้อนี้นะ
เออ
กินอะไรอ่ะ
อด ทำไงอ่ะเออแล้วเราจะกินอะไรคาบต่อไปทำยังไงอ่าก็เกิดแบบก็ยอมรับว่าเครียดอยู่ภาวะแรกๆประมาณ
เออ ครับ แล้วไม่ใช่แค่เราเลยสิ ทีมงานแม่บัณฑิต
ใช่ค่ะ ใช่
กี่ชีวิตฮะตอนนั้นที่
สิบห้าชีวิต
ที่เราต้องดูแลเขาอยู่โอ้สิบห้าชีวิต
สิบห้าชีวิตค่ะเป็นพนักงานประจำทั้งหมดเงินเดือนประจำทั้งหมดเลย
จ่ายเงินเดือนให้เขาทุกเดือนประจำ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
พอมาเจอเนี่ยปั๊บเราก็เราไม่มีอะไรให้เขาทำอ่ะ
ครับ
ไม่มีงานให้เขาทำก็ไม่มีเงินให้เขาอ่า
อืม รายได้ไม่เข้ารายจ่ายเท่าเดิม
ใช่ค่ะ
ทำยังไงแรกๆแรกๆเลย
ค่ะก็ก็ต้องทุกคนเว้นวรรคเว้นวรรคแล้วทุกคนกลับไปพักผ่อน
ครับ
ก็ตามตามนโยบายด้วยอ่าต้องแยกกันอยู่แยกกันไปก่อนนะทีนี้เราก็คิดว่าอ่าก็มาคุยกับทางทางแฟนว่าเราจะวางแผนยังไง
อืม อืม
ลำพังตัวเรานะรอดคือลูกน้องคนนึงน่ะลูกสองลูกหนึ่งลูกสองแต่ละคนมีลูกมีภาระ
ครับ
มีภาระพ่อแม่ที่รับผิดชอบทุกอย่างเขาเป็นหลักของเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวไง
ครับ
พอเสาหลักล้มปั๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่เขาคนเดียว
อืม
ลูกเต้าพ่อแม่เขาอีก
อืม
อ่า
ถ้ามัวแต่นั่งเครียดนั่งคิดอยู่ต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง
ใช่ไม่งั้นตายแน่ๆ ใช่ใช่ก็ตัดสินใจไม่เครียด
ไม่เครียด
ก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มาเอามาลองทำลองทำ
อ่า ลองสูตรก่อน
ลองผิดลองถูกลองไปลองลองโอเคได้ไหม
อืม ชิมแล้วชิมอีก ทำแล้วทำอีก
ใช่ได้หรือไม่ได้หรืออย่างเงี้ยโอเคลองแล้วโอเคตัวนี้ผ่านใช่ไหม
อ่า ครับ
อาทิตย์ที่สามเปิดเลย
เป็นข้าวนัว
เราจะไม่ใช่คำว่าข้าวมันไก่หรือข้าวหมูแดงหมูอะไรเราเริ่มที่ข้าวก่อน
เออ ข้าว
ให้ข้าวเป็นหัวใจสำคัญ
เอาข้าวเป็นตัวชู
ใช่
แล้วเดี๋ยวกิมมิกมาเอง
แล้วกิมมิกจะเป็นหน้าอะไรค่อยว่ากัน
อ๋อ เป็นท็อปปิ้งต่างๆ
อ่า ใช่ใช่
ข้าวนัวคืออะไรครับพี่น้อย
ข้าวนัวเหรอคะข้าวนัวคือข้าวเนี่ยมันมันหน้าตามันคล้ายข้าวมันไก่
คล้ายๆข้าวมัน
แต่มันไม่ใช่น้ำมันไก่มัน
แต่ไม่ได้ทำมาจากมันไก่
ไม่ใช่มันไก่ค่ะ
อ่า
มันก็คือข้าวมันที่พี่ใช้น้ำมันรำข้าว
ใช้น้ำมันรำข้าว
ค่ะเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยมันมันไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีไขมันอิ่มตัว
โอ้โห ดูแลสุขภาพตรงนั้นไปด้วย
มันพี่เห็นคุณสมบัติหน้าด้านหน้ามันบอกว่ามันมีอ่าอ่าโอเมก้ามีต่างๆนานาโอเคทุกอย่างเอาโอเคคุณสมบัติที่ดีอยู่นี้เลือกน้ำมันอันนี้แหละแพงหน่อยก็ช่างมัน
เออ อืม อืม
เลือกน้ำมันรำข้าวมาทำเป็น
ใช้น้ำมันรำข้าว
ใช่เรา create โดยใส่ใจสุขภาพเพราะฉะนั้นกินแล้วจะต้องดีกินแล้วต้องชูกำลัง
อืม อืม
กินแล้วต้องเกิดประโยชน์กับร่างกาย
และที่สำคัญต้องอร่อย
คือใส่ใจทุกเรื่อง
อ่า
ทำทุกอย่างให้มันดีอ่ะอ่าตั้งแต่ไม่เอาทีนี้อ่ะหลังจากได้ข้าวแล้วใช่ไหมคะบางคนก็มาซื้อแต่ข้าวไปกินก็มี
อืม ครับ จริงๆเหรอฮะ
รสชาติมันนัวมันอร่อยกินแต่ข้าวก็ได้ส่วนหน้าเราก็บอกว่าทั่วไปก็จะหน้าเป็นหมูหมูถ้าเป็นหมูก็น่าจะมีอะไรหมูกรอบหมูแดงอ่า
เออ อ่า หมูแดง หมูกรอบอืม
ถ้าไก่จะมีไก่ต้มไก่ทอดอ่า
ประมาณนั้น
ถ้าเนื้อก็จะเป็นเนื้ออ่าเนื้อก็เอาเนื้อโคขุนเลยดีไหมเอาเนื้อดีๆไปเลย
อ๋อ ไปแตะเนื้อที่คนกินแล้วฟินที่สุ่ด
ใช ใช่ใช่
จัดโคขุนเลย
ใช่พอลูกค้าได้กินแล้วกลับมาซ้ำตลอดกลับมากินซ้ำกลับมาปุ๊บเนี่ยนี่เราเปิดร้านได้แค่เดือนครึ่งไม่คิดว่า
ครับ อืม
feedback จะออกมาดีขนาดนี้
จะเห็นว่าออเดอร์เข้ามาตลอด
ออเดอร์เข้ามาตลอดค่ะยิ่งตอนนี้มาผูกกับ
ครับ
Grab กับแพนด้าเนี่ย
อืม
ก็ alarm ทั้งวัน
โอ้โห ไรเดอร์เข้าทั้งวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคนลำปาง
ใช
แต่มาทำมาหากินอยู่ขอนแก่น
่ ลำปางเจ้าเจ้า
โอ้โห
นะ
ขนาดแท้ต้องมีอะไรเป็น signature บ้างล่ะ
ใช่ต้องมีอะไรที่มันเป็นแบบว่าเอ๊ะคนจะก่อนที่คนจะได้กินข้าวนัวได้มันจะต้องมีอะไรเป็นตัวดึง
ครับ ครับ
ดึงก็คือต้องแปลก
ต้องแปลก
ถ้าแปลกสำหรับขอนแก่นเนี่ยก็คือต้องเป็นอะไรที่เป็นทางทางทางต่างจังหวัดของทางเหนือแล้วกัน
สำคัญคือหากินที่นี่ไม่ได้
ใช่ใช่ที่มันหากินยากอ่ะ
เออ
ที่จะดึงมาได้แล้วก็พี่ก็เปิดหัวที่ข้าวซอยก่อนเลย
พอไปเมืองเหนือต้องกินข้าวซอย
ใช่พอคนกินข้าวซอยเสร็จปั๊บอ่ะตามด้วยข้าวนัว
เออ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ใช่ปล่อยไปทีละตัวทีละตัว
โอ้โห signature เมืองเหนือทั้งนั้นเอ
ใช่ใช่นะของที่ขึ้นชื่อถ้าไปเหนือต้องไปกินข้าวซอยต้องไปกินน้ำเงี้ยวใช่ไหมคะไม่ต้องถึงเหนืออยู่ที่ขอนแก่นนี่เลย
อ เออ มาแถวขอนแก่นได้ทานโอ้โห
พี่เอาทุกอย่างมาทำให้แล้วลูกค้าเข้ามาเรารู้สึกว่าอ๋อเราเราโอเคเราผ่านละอ่าเราไปถึง
ครับ
step ที่เราวางแผนไว้โอเคไปอย่างนี้ได้ละอ่า
อืม
สิ่งที่เรา plan ไว้โอเคตามหนึ่งสองสามสี่ห้าตาม step ได้
อืมมันไปตามเป้าทีละจุดทีละจุด
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือถ้าโมนั่งคิดว่าเมื่อไหร่รอรอรอว่าเมื่อไหร่หมดจะหมดโควิดสักทีน้องนุ่งหลายๆคนที่เข้ามาในร้านวนเวียนเข้ามาก็ปรึกษาว่า
เออ อืม
หนูเครียดมากหนูกินยานอนหลับหนูยังไงปุ๊บทุกอย่างอย่าทำอย่างนั้นลูกสู้
อืม
สู้ตั้งใจทำใหม่
ครับ
เราไม่รู้สถานการณ์ในอนาคตคืออะไร
อืมอะไรก็ไม่แน่นอนในอนาคต
ใช่ใช่อันนี้มันเหมือนกับอยู่ในเราเรานั่งเรานั่งกลางแจ้งแล้วฝนตกปุ๊บเลยอ่ะ
เออ ฝนตก
เรากางร่มไม่ทันอ่ะเราก็เปียก
แล้วแล้วตกทั่วฟ้าด้วยโดนกันทั่วทุกอาชีพ
ใช่ ทั่วโลก
ทั่วโลกช่วงนี้เอาเท่านี้ช่วงหน้าจะมาดูว่าที่เล่าเล่าไปหน้าตาจะน่าทานแค่ไหน
ค่ะต้องมาลอง
ไม่ว่าจะเป็นตัวพระเอกนางเอก
อ๋อมีของหวาน
ซึ่งเป็นตัวใหม่ดาวรุ่ง
และเป็นดาวรุ่งบัวลอยนี่รุ่งมากค่ะ
เป็นดาราดาวรุ่งซึ่งตอนนี้ก็ติด top chart แล้ว
ค่ะ ค่ะติดแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวกลับมาดูหน้าตาอาหารกันต่อในช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันหยุดโควิด สิบเก้า โดยการล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่และน้ำหรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย ไม่ร่วมกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก หากไอเป็นไข้อ่อนเพลียหายใจลำบาก ควรรีบพบแพทย์
ในช่วงที่ผ่านมาได้พูดคุยถึงแนวคิดที่ไปที่มากว่าจะเป็นไม้บัณฑิตจากต้นตอ ร้านดอกไม้เล็กๆในจังหวัดขอนแก่นวันนี้กำลังจะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งวันนี้คือผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของข้าวนัวบายพี่น้อยไม้บัณฑิตว่าอย่างนั้นก็ได้
ใช่
เยอะแยะไปหมดเลยครับคุณแม่
ค่ะ
เริ่มจากอะไรดีก่อนครับ
ข้าวนัว
อ่าอันนี้คือตัวแรกนะฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้คือข้าวนัว
ข้าวนัวตัวนี้อ่า
ค่ะใช่ค่ะข้าวนัวที่เริ่มค่ะใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวโชว์นะฮะ นี่ความเป็นข้าวนัวของมันนี่คือข้าวนัว
ค่ะ ใช่ค่ะข้าวนัวที่ที่เราพูดถึงคือตัวนี้คือตัวนี้ใช่ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าไม่ใช่ข้าวมันที่ใช้น้ำมันรำข้าว ความโดดเด่นของมันคือยังไงฮะ
ค่ะใช่ ก็คือใช้น้ำมันรำข้าวแล้วมันจะมีรสชาตินัวค่ะรสชาตินัวอ่าทีนี้พอพอพอข้าวมันพอข้าวมันโอเคแล้วเราก็มาดูที่กับ
อ่า แล้วข้าวเรียงเม็ดสวยนะ อ่า อันนี้เครื่องเคียงกับหน้ามัน
ใช่ค่ะค่ะที่ท็อปปิ้งว่าจะมีอะไรมีหมูแดง
อ่า หมูแดง
มีขาหมูมีไข่ต้มใช่ค่ะ
ทำเองนะฮะ ทุกอย่างทำเองหมด
มีมันมีไก่ต้ม
อันนี้ไก่ต้ม
อ่าแล้วซึ่งมีตับมีอะไรพวกนี้แล้วก็ทีนี้อ่าจะ
มีตับนะฮะ อ่า
ค่ะมีหมูกรอบ
ก็คืออยู่ในเซ็ต
ในเซตนี้มีกุนเชียง
จึง จึงถูกเรียกชื่อว่า
ข้าวนัวหน้ามั่วนิ่ม
อันนี้คือหน้าแบบ signature
ค่ะหน้ารวมหน้ามั่วนิ่ม
มาถึงไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง
ใช
ถือว่าผิด
่ ใช
นี่ฮะมาเลยฮะนี่ฮะข้าวนัวหน้ามูนิ่มแล้วก็มีกุนเชียง
่ ค่ะ ค่ะใช่
แหนมให้ด้วยโอ้โห
มีไข่ให้ด้วยค่ะ
ตอนนี้คือดาวเด่นของที่นี่
ใช่ค่ะ
อ่ะคนเริ่มติดข้าวนัวแล้ว
ค่ะขึ้นมา
นี่ฮะ
ค่ะน่องไก่น่องนะคะ
มัน มันเป็นเต็มๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วคือความเข้มข้นของเครื่องแกงและเส้น
ค่ะ ค่ะค่ะดูเส้นอันนี้เส้นลวกค่ะนี่จะเหนียวนุ่มอันนี้เส้นข้าวซอย
ซึ่ง มาจากเมืองเหนือ
ใช่ค่ะของเชียงใหม่เขาเรียกเส้นไทยใหญ่ค่ะ
แต่แต่นะเจ้า เส้นไทยใหญ่เห็นไหมฮะ
ค่ะ มันจะเป็นถ้าเส้นข้าวซอยแท้มันจะเป็นแบนๆหนาๆแบบนี้จะนุ่มเหนียวนุ่ม
ครับ นุ่ม แล้วก็ทานเป็นหมี่กรอบตรงนี้
อันนี้ส่วนนี้กรอบ ค่ะ ตัวเส้นข้าวซอยเหมือนกันค่ะ
เป็นข้าวซอยเอาไปทำกรอบ
ค่ะ ทำนุ่มแล้วก็ทำกรอบ
โอ้โหให้ได้รับรสชาติหลาย
เป็นสองเป็นมิกซ์ด้วยกัน
texture หน่อย
ใช่ค่ะใช่แล้วมีกะทิราดหน้า
โอ้โห นี่
ค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็ทานพร้อมผักเครื่องแหนมต่างๆ
ใช่ค่ะใช้เครื่องเคียงทั้งหมดทั้งปวง
ตรงนี้ก็ขึ้นชื่อคนก็สั่งเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
โอเคตัวนี้ยอดดีค่ะ
ยอดขายดีเลยอ่ะพอสองตัวติดตลาดทำยังไงต่อมีตัวไหนต่ออีกฮะคุณแม่
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ อ่าตัวอีกตัวที่ดึงขึ้นขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ่าน้ำเงี้ยวซึ่งดูความเข้มข้นของเจ้าตัวเครื่องมันนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะนัวค่ะ
นี่ฮะโอ้โหนี่คือโอ้ไก่เป็นไก่
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เลือดไก่เป็นเลือดไก่
ค่ะแล้วก็หมูเราจะเคี่ยว
นี่ฮะเป็นหมูนะ
เคี่ยวจนเคี่ยวจนละลายในปากได้
โอ้
ใช่ค่ะกระดูกอ่อนๆเนี่ยสามารถเคี้ยวกินได้เลยค่ะ
โอ้โหคือกินได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะมันต้องใช้เวลาในการตุ๋นตุ๋นมาก
รสชาติดั้งเดิมนะ เออ
มะเขือเทศเราตุ๋นจนละลายเห็นไหมคะเห็นแต่เปลือกมะเขือเทศ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะมะเขือเทศเนี่ยตุ๋นจนเป็นอนูเดียวกับน้ำซุป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำ
ค่ะ
น้ำยาขนมจีน
ค่ะค่ะคือเขาจะเปรี้ยวจากเปรี้ยวจากมะเขือเทศ
คุณ อ่า
ค่ะ
เออหรือถ้าใครเปรี้ยวไม่พอก็ใส่มะนาวเข้าไปที่
อ่า ใช่ค่ะเขาจะมีมะนาวให้ต่างหาก
กินกับขนมจีนก็ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้
ค่ะ ได้ได้ได้
ตัวที่สาม
อ่ามีข้าวกันจีนอ่าอีกตัวหนึ่ง
นี่อันนี้คือ
ข้าวกันจีน
เป็นเป็น signature ของพี่น้องชาวลำปางนะ
ค่ะถ้าภาษาเหนือคือข้าวกันจีนอ่า
ข้าว
ข้าวกันจีนหมายถึง
กันจิ้นคือ
เอาข้าวนี่มาคั้นมามาคั้นมันมันนวด
จิ้นก็คือเนื้อ
จิ้นก็คือจิ้นหมู
ข้าวที่ไปคั้นกับเนื้อหมู
เนื้อหมู ใช่ค่ะ
จนออกมาแบบนี้
เอามาเอามาผัดกับเนื้อหมูเอามาคั้นเอามาคลุกแล้วมาผัดผัดเสร็จแล้วมานึ่ง
ครับ โอ้โหขั้นตอนนะ
ใช่ค่ะ มันเลยมันเลยหอมใบตองค่ะ
เอามา โอ้โหเอามาคั้นกับเนื้อหมูผัดเสร็จนึ่ง
ค่ะ ค่ะนึ่งเสร็จถึงมาเป็นแบบนี้
รสสัมผัสมันจะเป็นแบบไหนฮะ
ก็เป็นเป็นคล้ายๆบ๊ะจ่างมันเป็นข้าวที่มันข้าวที่มีกับอยู่ในตัว
อ๋ออ๋ออ๋อ คือกินอยู่ในคำเดียว
ใช่จบเลยใช่ค่ะ
รวบตึงเลยจบอิ่มอร่อยเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นข้าวกั้นจิ้น
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
สี่จตุรเทพ
ค่ะ
มันก็ต้องมีของหวานสิฮะ
ค่ะ ยังยังค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวใหม่ค่ะ
อันนี้อันยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ตัวนี้กำลังฮอต
โอ้โห
ตัวนี้คือ
นี่คุณแม่ต้องโชว์
คือข้าวหน้าเนื้อค่ะ
มาเลยฮะมาเลยฮะ
สาวกเนื้อต้องดูตัวนี้ค่ะ
ใครที่เป็นสายเนื้อนะฮะใครที่เป็นสายเนื้อต้องตรงนี้มา
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่ยังไงฮะคุณแม่
กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
จิ้มแจ่วอันนี้เป็นเนื้ออะไรฮะคุณแม่
ค่ะเป็นเนื้อโคขุนค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เล่นใหญ่จัดเต็ม
ใช่ค่ะ จะมีจะมีทั้งเปื่อยทั้งทั้งอันนี้ค่ะ
เล่นใหญ่จัดใหญ่ อ๋อมีทั้งแบบเนื้อเปื่อยแล้วก็มีทั้งแบบเป็นเนื้อเนื้อย่าง
ค่ะแล้วก็ย่าง ค่ะ เนื้อย่างโคขุน
นี่ ถ้าคุณผู้ชม ทีวีคุณเนี่ยรับกลิ่นได้นี่มันมันสุดคนสายเนื้อเนี่ยกลิ่นมีส่วนสำคัญมากนะย่างแต่พอดีไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่ยุ่ยจนเกินไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทานกับข้าวซึ่งก็เป็นข้าวนัวอีก
ข้าวนัว ค่ะ ใช่ค่ะ
แซ่บลืม
ใช่ค่ะ
มันเริ่มจากเมนูไหนก่อนครับ
เอาเมนูแรกคือบัวลอยก่อนค่ะ
บัวลอย
อ่าเอาช้อนตรงนี้นะคะอ่า
อ่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนที่จะเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับกะทิเป็นกะทิเนี่ยฮะ
ค่ะ มีลูกตาล
นี่คือเม็ดบัวลอยแล้ว
เม็ดบัวลอยค่ะ
ไม่ใช่ลูกตาลแต่อย่างใดนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่บัวลอยทั่วไปเขาไม่มีไส้
คุณพระ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะธรรมดาโลกไม่จำ
คุณพระ
บัวลอยต้องมีไส้ค่ะ
บัวลอยของไม้บัณฑิตของข้าวนัวมันเป็นอย่างนี้
อ่า ค่ะ ต้องมีไส้
ไส้อะไรบ้างฮะเนี่ย
อ่า ก็จะมีไส้ อันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นไส้ มีไส้ฝอยทองไส้เผือกค่ะ
มีไส้ฝอยทองอันนี้เผือกอันนี้ก็จะเป็นเผือก
อ่าแล้วก็ไส้ทุเรียน
โอ้โห
ไส้ ไส้ถั่วแดง
หลากหลาย
ค่ะ แล้วก็ไส้ไข่เค็มค่ะ
ผมว่าคำเดียวนี้ก็น่าจะน่าจะอิ่มแล้วนะ
ค่ะ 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 คือถ้ากัดมันจะมันจะแตกละลายในปากค่ะ
แล้วความความเป็นกะทิที่เป็นกะทิสด
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะมันจะเยิ้มตลอดเวลา
โอ้โห มันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ มะพร้าวก็มะพร้าวอ่อน แล้วก็ลูกตาล ลูกตาลกับมะพร้าวมันจะถูกกัน
ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ทำอะไรเล่นๆจริงฮะคัดเฟ้นแบบ ได้กำไรบ้างไหมฮะคุณแม่
คือคือต้องรักสิ่งที่ทำ
เออ
อ่ากำไรนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรค่ะ
ถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สี่สิบห้าบาทค่ะ
ฮะ
สี่สิบห้า
คุณแม่เอากำไรจากตรงไหนฮะแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกแล้วเนี่ยฮะ
อ่า ก็ ค่ะ
โอ้โหแล้วดูครับคุณมะพร้าวมะพร้าวมันเนี่ยฮะ
เห็นไหมคะอันนี้ฝอยทองค่ะ ค่ะ
ความเป็นมะพร้าวแน่นจริงๆใครบอกว่าโอ้ฉันกลัวอ้วนฉันไม่อยากทานกะทิเยอะมีอีก
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้กะทิเนื้อค่ะ
นี่เป็นอันนี้
ค่ะ อันนี้ตัวใหม่ค่ะ
ตัวใหม่
อ่า ตัวใหม่ยังไม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชม ถ้าคุณเคยได้กลิ่นสัมผัสของน้ำลอยดอกมะลิ
ฮะ ค่ะ ใช่ น้ำดอกไม้
มันจะมาแบบนี้นี่คือทับทิมกรอบรูปทรงหัวใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ
ซึ่งข้างในทำจากแห้วค่ะ
อ๋อ
อ่า แห้วหรือสมหวังนะคะ
สมหวัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มี
อ่า
ขนุน
ค่ะอันอันนี้
แล้วก็มี
อันนี้กับมะพร้าวกะทินะคะ ตัวอยู่ข้างหน้านี่มะพร้าวกะทิ
ฮะ แล้วครับ
ค่ะ มะพร้าวที่มีคุณสมบัติที่เป็นกะทิอัตโนมัติของมะลิไทยแท้ เป็นของหวานไทยแท้
โอ้โห
ค่ะ
ดีงามทั้งหมดมวลนี้ยังมีอีกหลายเมนูที่กำลังจะคิด
ค่ะ แล้วก็ขนุนค่ะขนุนลอยหน้า
ขนุนอีกมาอีก
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ยังคิดเมนูต่อเนื่องไหมครับ
แล้วก็น้ำกะทิใช่ค่ะ
นี่ก็ใส่น้ำกะทิได้นะครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้หยุดที่เมนูแล้วอาจอาจจะกำลังคิดว่ากำลังจะทำอ่า
อ่า
จะทำเป็น ไอติม
ไอติม
ไอติมกะทิกำลังคิดจะทำไอติม
เป็นไอติมกะทิทุเรียน ซึ่งแน่ๆไอติมของคุณแม่ต้องไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ ใช่ต้องกะทิต้องต้องเข้มข้น
แบบไหนแง้มๆหน่อย อ่ะกะทิเข้มข้น
กะทิแล้วก็อาจจะเป็นเป็นหน้าท็อปปิ้งเป็นแบบเป็นไทยๆเป็นมันเป็นถั่วเป็นอะไรพวกเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อกลิ่นอายของไทย texture หน่อย
ค่ะแล้วก็อาจจะเป็นบัวลอยลูกเล็กๆโรยหน้าไอติมบางทีเราเห็นจาก feedback ที่ลูกค้ากินจากที่ลูกค้าบอกว่าหนูกินแล้วหนูมีความสุขมากหนูค้นหาอันนี้มานานหนูต้องการสิ่งสิ่งนี้มานานมาก
ครับ อืม ตามหามานาน
ขอบคุณนะคะที่ที่ทำให้หนูได้กินในวันนี้
ครับ
ทั้งที่เขาเสียเงินให้เรานะเขากลับรู้สึกรักเรามากมายใช่
เขาจ่ายเงินแต่เขากลับขอบคุณเรา ครับ
มันมันมันได้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมากกว่า
อืม อืม
มากกว่า
big project คือยังไง
ก็
คร่าวๆก็ได้ฮะ
big project ก็จะกลับมาเปิดร้านต้นตอไม้บัณฑิตคือร้านดอกไม้
อ่าจะกลับมาสูงสุดสู่สามัญ
ใช่ค่ะจากจุดเริ่มต้นจริงๆที่เราเริ่มก้าวมาครั้งแรกว่า
อืม อ่าคนรู้จักเราเพราะต้นตอ
เราหันกลับไปแต่ในรูปแบบโฉมใหม่นี่พอกลับมาทำร้านต้นตอเนี่ย
อืม
เราก็เลยคิดว่าต้นตอจะทำให้ครบวงจร
อืม
ก็เป็นการมาจัดเป็นงานอีเวนต์
อีเวนต์เหมือนกัน
อ่าแต่เป็นอีเวนต์อีเวนต์งานอวมงคล
แต่ อีเวนต์งานอวมงคล ซึ่งถ้าพูดว่างานอวมงคลมันก็มีไม่กี่งาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆก็คืองานศพ
ค่ะคืองานศพนั่นเอง
อีเวนต์งานศพ
ใช่ค่ะซึ่งขอนแก่นยังไม่มี
คือดูแลเป็น organizer งานศพ
ใช่ ให้คนตายนอนตายตาหลับและมีความสุขว่าฉันจะตายแล้วโดยที่
อ่า อ่า
หลังจากที่ฉันตายไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามที่ฉันได้ plan ไว้ทั้งหมดเป็นการวางแผน
การจัดการต่างๆ หนึ่ง สองสาม
ใช่
สี่ จะตรงใจ
ใช่ค่ะ
คนที่ไม่มีปากเสียงอีกต่อไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะคือคนที่มีเงินไม่มีญาติ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนี้คนไม่นิยมจะมีลูกมีเต้าเลยนะไม่มีเงินไม่มีญาติไม่มีทายาท
สังคมผู้สูงอายุเปิดมากขึ้น คนอยู่ตัวคนเดียวหรืออยู่กันสองผัวเมียสองตายายมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็ยินดีให้อ่าอ่าคนแก่คนเฒ่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมานั่งทำพินัยกรรมทำพินัยกรรมมากับเราเลย
อืม
เราจะทำทุกอย่างตามพินัยกรรมที่คุณได้กำหนดไว้ว่าจะให้เราทำยังไงใช่ค่ะ
เป็นสัญญาเผื่อตาย อ๋อ
ในวันนั้นจะให้เราเชิญใครออกการ์ดแบบไหน
โอ้ ตั้งแต่ต้นทางเลยไหมฮะรดน้ำศพไปจนถึงลอยอังคารเลยไหมฮะ
ใคร ใช่ค่ะ ทุกอย่าง ตั้งแต่หมดลมหายใจให้ญาติโทรมาหาเราได้เลย
แล้วฮะ
ค่ะเราจะรับตัวจากโรงพยาบาลมา
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะตั้งแต่มาจัดอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแต่งนะทุกอย่างให้
โอ้แต่งน่งแต่งหน้าชุดที่คุณอยากใส่
ใช่ค่ะครบเซตค่ะอ่าโลงศพเลือกไว้เลยดอกไม้ชอบแบบไหนที่เลือกไว้
เฉดดอกไม้ที่คุณอยากได้ ของชำร่วยในงานที่คุณอยากมี
ใช่ ใช่ค่ะ
อาหารที่เลี้ยงแขกสวดอภิธรรมแต่ละวันที่คุณอยากจะบริการแขก
ใช่ค่ะ
เราจัดให้
ค่ะให้บันทึกลงในพิธีกรรมพินัยกรรมไว้ทั้งหมด
โอ้โห
แล้วเราจะจัดการให้ตามนั้นค่ะแล้วยุคคนมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้คนซักผ้าไม่เป็นละต้องซักเครื่องซักผ้า
ครับ เออเออเออ ต้องไปหยอดเหรียญหยอดตู้ใช้บริการละ
อ่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานไม่รู้ประเพณีว่าอะไรผิดช่องผิดทางอะไรทำถูกทำผิดอ่าวันหนึ่งถ้าสูญเสียคนรักจะทำยังไงตั้งหลักตั้งตัวไม่ทันส่วนหนึ่งพี่เอาประสบการณ์จากตอนที่งานคุณพ่อพี่เสีย
อืม อืม ครับ
คุณพ่อพี่เสียจังหวะที่พี่ช็อกพี่คิดอะไรไม่ออกเลย
มันตื้อไปหมดนะ
ตื้อไปหมดถ้ามีแต่มีมีแต่น้องนุ่งทุกคนเจ้าพิธีกรรมมาช่วยเหลือ
ช่วยกัน
ดีว่าอยู่ในวงการอีเวนต์ทุกคนเข้ามาช่วยกันหมด
อืม
เราก็เลยคิดเอ๊ะมันน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่มาเป็น main หลักตรงนี้แล้วมาทำตรงนี้ให้กับเขา
อืม อืม
อ่าโดยที่ลูกหลานเขาไม่ต้องทำอะไร
อืม ถึงจะมีลูกหลานก็ตาม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแบบเปล่าเปลี่ยวก็ก็สามารถใช้บริการตรงนี้ได้
ใช่ค่ะใช่ โทรมาตั้งแต่หมดลมหายใจจนถึงลอยอังคารมีการรันคิวมีพิธีกรมีช่างภาพมีวิดีโอ
อืม ครับ ครบถ้วนในกระบวนการ
เหมือนเดียวกันทั้งหมดค่ะ
แต่เป็นอีกหนึ่งความทรงจำสุดท้ายของชีวิตเรา
อ่า อ่า ใช่ค่ะ พี่กลับรู้สึกว่าถ้าทำเราจะได้บุญ เราจะคอยปลอบใจเราจะเป็นหัวคิดให้เขา เราจะเป็นเป็นเพื่อนที่เขาในยามยากอะยามที่เขาเขาเคว้งอะ
อืม อืม แล้วเราจะจำกันได้ในวันที่เราลำบาก ในวันที่เราไม่เหลือใคร
ใช่ค่ะ ค่ะ พี่แล้วพี่มั่นใจพอเราทำเขาจะไม่มีวันลืมเราเลยเขาจะรักเรา
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แต่เราจะจัดการทุกอย่างทั้งหมดเขาเอาพวงลงพวงหรีดทุกอย่างยังไงเราจัดการให้เขาทั้งหมด
โอ้โห ด้วยพื้นฐานที่ต้นตอก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการจัดดอกไม้อยู่แล้ว
มันมันครอบ ค่ะ เพราะเราเคยทำงานนี้มาก่อน
แล้วเราก็ทำตรงนั้นมาด้วย
ใช่ค่ะแล้วค่ะ
ครับ
แล้วเราปิดตัวไปแล้วที่เรากลับมาอีกครั้งนึงว่าเอ๊ะขอนแก่นยังไม่มีอะไรที่
เออ ยังไม่มีคนแตะงานแบบนี้
ยังไม่มีคนทำแบบนี้อ่าเราเลยคิดว่า
เออ
ตั้งแต่กางเต็นท์เก้าอี้พัดลมไอนงไอน้ำเราจะมีคนดูแลทุกอย่างให้ทั้งหมดอ่าคอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่า
เชิญดอกไม้นู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ เราก็จะมีพริตตี้
พิตตี้แต่เป็นอีพิตตี้แบบ
อ่าพิต อีกแบบหนึ่งพริตตี้โดยมารยาทพริตตี้ไม่ได้แต่งตัวโป๊นะพริตตี้แต่งตัวแบบเป็นไทยๆเป็นแบบเป็นแบบพริตตี้ดอกไม้จันทร์
อ่า พิ พิตตี้ดอกไม้จันทร์นะ
ใช่อ่าพิ
ขอเชิญดอกไม้จันทร์
อ่าคนเชิญดอกไม้จันทร์คนเชิญผ้าไกลของชำร่วย
พิตตี้ของชำร่วย พิตตี้เสิร์ฟน้ำแขกฟังสวดอภิธรรม
เสิร์ฟน้ำดูแลแขกใช่ค่ะ ให้แขกรู้สึกว่าไม่เหนื่อย
อืม
ไม่ร้อน
มีคนบริการ
แล้วก็จบงานเจ้าภาพก็ happy พักผ่อน
อืม
จังหวะนั้นในภาวะที่เครียดคนเขาจะคิดอะไรไม่ออก
อืม
เราต้องอยู่เคียงข้างเขาคือเราเป็นคนที่มีสติที่สุดในวันนั้นนะ
ครับ จะเริ่มรันเฟสนี้ตอนไหนฮะ
อ่าเดี๋ยวหลังหลังอ่าโควิดอีกสักพักเดี๋ยวให้เข้านัวเดี๋ยวให้เข้านัวเข้านัวลอยลำอีกสักนิดนึง
อืม อ่า
พอพี่วางมือเข้านัวให้น้องๆเขาต่อได้ปั๊บพี่ก็จะ
อ่าให้สานต่อรับไม้ต่อได้แล้วเราก็
ค่ะพี่ก็จะมาพี่ก็จะมาต่อที่ต้นต้นต่อก็จะเริ่มเลย
ต้นต่อเป็นต้นต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวไปคิดชื่อเก๋ๆแล้วจะมาบอกข่าวกันอีกว่ามันจะออกมารูปแบบไหน
ได้ค่ะ ค่ะใช่
มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรกันครับ ที่มีพลังมากมายขนาดนี้ อยากจะให้ส่งพลังไปหาทุกคนหน่อยฮะ
พลัง จริง ๆ แล้วพี่ๆก็ยังมีคติเดิมพี่แบบท้อเป็นถ่านถ่านเป็นเพชรนั่นแหละคือถ้าเราท้อปุ๊บเราเราก็จะไปไม่รอด
อ่า
เราก็คือไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ ลูกน้องบริวารทุกอย่างอยู่กับเราใช่
อ่า ยังมีคนอยู่ข้างหลังเราเยอะแยะ
พอเราเป็นเฮดปั๊บเราจะหยุดคิดไม่ได้
ครับ
เราต้องคิดคิดแล้วเราไม่ต้องลงมือทำเขาเรามีแรงที่จะทำบริวารเราเราพร้อมที่จะเป็นแขนแขนขาให้เรา
ครับ อืม
แต่เราจะต้องลงมือเองเราต้องเป็นเป็นเป็นหัวที่คิดเอง
ครับ ครับ
อ่าพอทำเสร็จปั๊บเราก็ต้องมองหาผลดีผลเสีย ข้อดีจะได้ยังไง
อืม
ข้อเสียคืออะไร
ครับ
อ่าตวงตรงนั้นเสร็จปั๊บเราค่อยมาวางแผนการลงมือทำ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วปั๊บถ้าเราผ่านเราเป็นเพชรเราค่อยมาเจียระไนทุกมุมใช่ไหมคะ
มันจะอยู่ในที่ในทางที่เหมาะสมเหมาะเจาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ขอให้เราเริ่มทำ
ใช่ค่ะ ค่อยๆทำค่ะ แล้วก็ค่อยๆเจียระไนขอให้คิดต่างสักนิดนึงแล้วก็ลงมือทำ
อืม อืม อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับไม้บัณฑิต
ค่ะ พี่น้อยก็โอเคก้าวผ่านแล้วค่ะ แล้วก็พาน้องๆทุกคนก้าวผ่านไปทีละก้าวทีละ step แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่มีแนวคิดใหม่ที่ที่เราจะต้องตั้งรับสถานการณ์
อืม
เกิดวันหน้ามันมีไวรัสตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราไม่รู้เราจะต้องอยู่ให้ได้ก้าวผ่านทุกอย่างไปให้ได้
อืม อืม
ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณแล้วก็คติพี่น้อยที่คิดว่าท้อเป็นถ่านถ่านเป็นเพชรก็ยังใช้ได้อยากให้คนนำไปคิด
อืม
อย่าท้อค่ะ
อืม
ถ้าท้อแล้วเราจะสิ้นค่าเราไม่มีคุณค่า
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเราสู้เรามีความตั้งมั่น ไม่ท้อถอย เราเจียระไนมาเรื่อยๆมันจะกลายกลายเป็นเพชรไปให้เราค่ะ
อืม วันนี้ขอบพระคุณพี่น้อย ไม่ว่าจะเป็นในนามของไม้บัณฑิตต้นต่อแล้วก็ข้าวหนัวเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างที่พี่น้อยได้บอกไปนะครับว่าถ้าท้อจะเป็นแค่ถ่าน แล้วถ้าผ่านคุณจะได้เป็นเพชรครับ นี่คือด่านทดสอบของธรรมชาติที่กำลังจะทดสอบหาผู้กล้า คนที่พร้อมที่จะเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลง วันนี้คือพื้นที่ของโอกาสที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มร้อยนั่นเองครับ และทั้งหมดคือรายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้ วันนี้ผมภานุพงษ์ชัยนาพันธ์พร้อมทีมงานจาก เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน หมายเลข สิบเอ็ด ทุกคนต้องลากันไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ